อาจารย์คะอาจารย์ได้เห็นการ เล่าของคนที่เสียชีวิตของคุณผิงเนี่ยที่โพสต์มายาวมากเลยนะคะการนวดของเขาเนี่ยถือว่าผิดวิธีไหมคะหรือมีความเสี่ยงตรงจุดไหนยังไงบ้างคะอาจารย์ถ้าดูจากตามข่าวที่เธอเล่าอะค่ะ
ครับลักษณะของที่ปรากฏนะครับของตามอาการ น่าจะเป็นไปได้นะครับที่ กระดูกสันหลังเนี่ยเคลื่อนที่คอที่ระดับคอ แล้วก็ทำให้ไปกด
อืม
เส้นประสาทนะครับที่ออกมาจากคอ
อ๋อ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยควรจะไป มีส่วนกระทบไปที่ไขสันหลังด้วยนะครับตามลักษณะของอาการ
อืม
แต่ว่าในกรณีของที่เราพูดถึงการปฏิบัติที่คอนั้น
ค่ะ
มันไม่ได้มีแต่เรื่องของกระดูกที่ไปทับเส้นประสาทหรือว่าไขสันหลังเท่านั้นเองแต่ว่ามันก็มีส่วนที่ไปกระทบเส้นเลือดที่ไปสมองด้วย
โอ
เพราะฉะนั้น
้
เวลาที่เกิดบาดเจ็บขึ้นจากการปฏิบัตินะครับที่กระดูกคอตรงนี้เองอาจจะต้องนึกถึง2ประเด็น
อืม
ก็คือที่เส้นประสาทไขสันหลังและในขณะเดียวกันก็คือที่เส้นเลือดด้วยที่ไปเลี้ยงสมองนะครับ
โอ้
อาจารย์คะอย่างนี้เนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงมากเลยใช่ไหมคะมีจุดไหนที่เราจะต้องระวังแล้วก็ไม่ควรนวดหรือใครจะนวดตรงจุดไหนหรือไม่สามารถนวดจุดไหนนี่เราดูจากอะไรยังไงได้บ้างค่ะ
ครับถ้าประเด็นถึงเรื่องของกดจุดนะครับตรงนี้เองก็เป็น จุดบริเวณที่ หน้าที่คอด้านหน้า
อืม
นะครับที่คอด้านหน้าในลักษณะตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นที่ที่เราคลำที่คอนะครับ
อืม
จะรู้สึกว่ามี เต้นตุบๆนะครับตรงนั้นเองก็คือเส้นเลือดคู่หน้าที่ไปเลี้ยงสมอง
อ๋อ
ที่หน้าผากแล้วก็ไปเลี้ยงสมองที่ขมับ
อ๋อ อ๋อ
และในขณะเดียวกันนะครับที่ท้ายทอยเรา ก็จะมีจุดอยู่2จุด
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นบริเวณที่เส้นเลือด <coughs> คู่หลังที่จะเข้าไปเลี้ยงไขสันหลังไปเลี้ยง ที่ก้านสมองนะครับ
อ๋อครับ
ดังนั้นเองถ้าหากว่าไปกดนะครับที่คอด้านหน้าก็อาจจะไปกระทบกระเทือนกับเส้นเลือดนะครับที่ไปเลี้ยงสมอง และในขณะเดียวกันที่ถ้ากดทั้ง ที่เหมือนที่เขาเรียกว่าปิดประตูลมเปิดประตูลมนะครับ
อา
ค่ะ
ครับ
ถ้าไปกดที่ท้ายทอยตรงนั้นเองก็จะมีลักษณะมีตามืด แล้วพอปล่อยมือไปนะครับก็ดูเหมือนโลกสว่างไสว
โอ้
อืม
ซึ่งตรงนี้เองถ้าหากว่ากดนานเกินไปเนี่ยมันก็กลายเป็นโลกมืดไป
โอ้
เพราะว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงท้ายทอยซึ่งเป็นจอรับภาพนะครับของสมองตัวนั้นเองก็เหมือนกับขาดเลือดไปเลี้ยงแล้วก็อาจจะเสียหายจนกระทั่งเป็นอัมพฤกษ์ไปในลักษณะนั้นนะครับ
อื
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการกดจุด
ม
แต่ว่าอีก ประเด็นที่สองนะครับก็คือการที่
ค่ะ
ขยับคอ
ครับ
อืม
เช่นในการที่ บิดคอนะครับจะเอียงไปทางซ้ายหรือทางขวา
ค่ะ ใช่
หรือก็จับเอียงที่ทำให้เงยคางขึ้น
ค่ะ
นะครับจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ตาม
อืม
แล้วก็กระชากแรงๆแบบเนี้ยเนาะ
แล้วก็
กึกเนี่ยเหรอ
เออกึกใช่
อืม
เวลาคนที่นวดเขาจะแบบนั้นใช่ไหมคะ
ที่ ครับคือบางคนอาจจะหมุนคอตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็ให้มีเสียง
อ๋อค่ะ
กรอบแกรบ
ครับ
นะครับแล้วก็หรือไม่ก็ถ้าหากว่าไปที่ร้านตัดผมนะครับหรือว่าบางคนไปสระผม
อา ครับ
ก็จะมีการดัดในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวนั้นเองเนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยง แล้วก็สำหรับคนที่มีกระดูกเคลื่อนอยู่แล้วและกระดูกงอกอยู่แล้ว การที่ไปบิดในลักษณะนั้นนะครับอาจจะทำให้ไปกดเส้นประสาทหรือว่าไปกดเส้นเลือดได้นะครับ
อืมค่ะ
อืม
ก็คืออย่างตัวกระดูกที่ต้นคอนี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าอาจารย์ฟังอาจารย์พูดแบบนี้เนี่ยอย่างที่กดตรงจุดตรงท้ายทอยอะไรตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่ครับเพราะตรงนี้เองเหมือนกับเป็นช่องทางเชื่อม ระหว่างสมองของเรากับร่างกายส่วน ลำตัวแล้วก็แขนขาทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าไปกระทบนะครับแล้วก็
ครับ
หรือคนที่ อาจจะเคยได้ยินนะครับคนที่ตกม้า
อืม
หรือว่าเล่นรักบี้อะไรต่างๆพวกนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นการกระทบกระแทกเฉียบพลัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไปบิด อย่างสะบัดอย่างแรงนะครับตรงนั้นเองก็
อืม
ทำให้เกิดใน ความเสียหายในลักษณะนี้ได้นะครับ
อืม
อืมครับแล้วอย่างงี้คนที่เมื่อยคอจะแก้เมื่อยยังไงให้ถูกวิธีครับอาจารย์ครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็วิธีที่ทำด้วยตัวเองนะครับก็คือเรา ใช้ศีรษะเรานะครับต้านฝ่ามือตัวเอง นะครับก็คือ ดันศีรษะตัวเองไปที่ฝ่ามือทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ดันไว้นานๆนะครับอาจจะนับในใจ1 ถึง 20ก็ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดันมาทางด้านขวา ขณะเดียวกันนะครับท่าที่3ก็คือดันไปทางด้านหน้าเอาหน้าผากของเราดันกับมือเรานะครับแล้วก็ท่าที่4ก็คือเอาท้ายทอยเรา สู้กับฝ่ามือเราแต่ว่าข้อสำคัญก็คือว่า หน้าเราและศีรษะเราเนี่ยต้องตั้งตรงนะครับคือไม่เงยมากไปไม่เอียงมากไปไม่ก้มมากไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
ลักษณะตรงนี้เองเนี่ยเปรียบเสมือนกับ เราทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเอง
อ๋อ เหรอครับ
อืม
แก้ปวดแก้เมื่อยได้แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าเราทำให้กล้ามเนื้อคอเราแข็งแรง
ครับ อืม
ซึ่งกล้ามเนื้อคอเราก็ไปเกาะติดอยู่กับกระดูกก้านคอตรงนี้เองเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจัดกระดูกให้เข้าที่ โดยธรรมชาตินะครับก็คือไม่ต้องไป ทำกายภาพบำบัดก็ได้นะครับหรือว่าไม่ต้องไปนวด ต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อื
อืมฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมากเลยนะคะเรื่องของการบิดการสะบัดคอเนี่ยนะคะอาจารย์อย่างนี้คนที่มีความเสี่ยงสูงกว่าคนอื่นที่จะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ในเรื่องของการนวดเนี่ยอย่างเช่นอาจจะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวหรือมีโครงสร้างร่างกายอะไรยังไงไหมคะที่อาจารย์อยากจะให้อาจารย์เตือนว่าอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการนวดในลักษณะแบบนี้อย่างเก๋เองเก๋ไปนวดนะเก๋ก็จะไม่ให้เขาบิดแล้วก็ไม่ให้สะบัดคอแบบนี้เลยเพราะเก๋ก็รู้ว่าตัวเก๋เองเนี่ยทนไม่ไหวในท่าแบบนี้
ม อ๋อ ครับเสียวใช่ไหม
เออคือมันอาจจะเจ็บไงอาจารย์แล้ว
ครับ
อืม
กลับมาก็จะช้ำระบมกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ยอาจารย์คะ
อืม
คนที่มีโรคประจำตัวหรือโครงสร้างร่างกายยังไงที่เขาจะต้องระวังมีความเสี่ยงสูงกว่าคนอื่นนะคะ
ครับก็คนที่ <coughs> โดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้น
อืม
นะครับซึ่งอายุมากขึ้นตรงนี้เองกระดูกก็อาจจะงอกอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองถ้าหากว่าเราไปเคลื่อนนะครับอาจจะเคลื่อนบ่อยๆหรือว่าสะบัดแรงนะครับตรงนั้นเองก็ทำให้ไปกด โครงสร้างต่างๆประการที่สองนะครับก็คือคนที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ
ก็คือมีปัจจัยที่ทำให้เส้นเลือดเรานะครับตีบอยู่แล้ว
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าหรือว่าคู่หลังก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันตีบอยู่แล้วนั้นนะครับถ้าหากว่าไปกด หรือมีอะไรไปทับอยู่ตรงนั้นเองเนี่ยก็ทำให้เลือดเนี่ยมัน ไม่วิ่งไปเลี้ยงสมองนะครับก็ทำให้เกิดอัมพาตอัมพฤกษ์ได้
ครับ
ยังไงก็ตามนะครับตรงนี้เอง ไม่ได้หมายความว่าต้องสูงวัยเฉยๆ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าในคนที่ชอบหมุนคอเป็นประจำ
โอ
บาง้คนเนี่ยชอบหมุนคอเพราะว่าเมื่อยคอตั้งแต่เด็ก
ครับ
ค่ะ
ๆพอหมุนไปแล้วสัก10ปี20ปีก็กลายเป็นเรื่องของเคยชินต้องเป็นกิจวัตรประจำวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเองหมุนไปหมุนมาก็กระดูกคอมันก็เสื่อมแล้วก็งอก
อื
แต่ขณะเดียวกันทำไปทำมาแล้วมันก็เลยไปกดทับเส้นเลือดและทำให้หลอดเลือดฉีกขาดได้
ม
นะครับตรงนั้น
อืมค่ะ
ก็มีเหตุการณ์เช่นนี้อยู่เนืองๆแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือจะมีการบริหารนะครับหรือว่าการ เล่นโยคะนะครับ
อืมครับ
ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้ว่าโยคะไม่ดี
ค่ะ
หรือการนวดไม่ดีนะครับแต่ว่าในบางคนนั้นนะครับมีการปฏิบัติท่าที่เกี่ยวข้องกับคอในการแอนคอมากไปมีการก้มและมีการเอียง
ค่ะ
ศีรษะ นะครับทำให้คางไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาขึ้นมากๆ
ค่ะ
ตรงนั้นเองเนี่ยก็จะทำให้มีเส้นเลือดผิดปกติและเราก็ เราก็เจอ ก็พอดี พวกเราเนี่ยเจอหลายรายมาก
ครับ
นะครับในช่วงหลายสิบปีมาที่ผ่านมานะครับ
อื ม
อืมอาจารย์นอกจากคอแล้วเห็นบอกว่าตามข่าวเองเนี่ยก็เห็นบอกว่า ตัวผู้เสียชีวิตเองเนี่ยก็ถูกนวดแล้วก็มีการเหมือนแบบบริเวณใต้รักแร้ด้วยใต้รักแร้เองนี่ก็ถือว่ามีความอ่อนไหวเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ บริเวณที่รักแร้ตรงนั้นเองนะครับก็อาจจะต้องรวมไปถึงที่ ไหปลาร้า
อ๋อครับ
นะครับตรงที่ร่องที่มีแอ่งไหปลาร้าอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
นะครับ ตรงนั้นเองเนี่ยเวลาที่กดจุดนะครับก็อาจจะจับ อยู่ที่ใช้นิ้วมือนะครับกดไปที่ร่องไหปลาร้าทางด้านหน้านะครับแล้วก็กดไป
ค่ะ
อืม
ที่รักแร้พร้อมๆกัน
ครับ
ซึ่งตรงที่ไหปลาร้าตรงนั้นนะครับก็จะมีโครงสร้างที่มีเส้นประสาท ที่ไปเลี้ยงแขน
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงแขนด้วย นะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยถ้าหากว่ากดไปมากเกินไปหรือว่ากดแรงเกินไปตรงนั้นเองก็ทำให้ ชาที่แขน
ครับ
ซึ่งการชาตรงนี้เองถ้าหากว่ากดไปนานนะครับชาตรงนั้นเองก็จะ อาจจะไม่หายเลยนะครับโดยต้องอาศัยเวลา
อืม
2-3 อาทิตย์ถึงจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็อาจจะร่วมด้วยอาการอ่อนแรงนะครับของกล้ามเนื้อที่คอที่แขนที่สะบักแล้วก็
ค่ะ
ที่นิ้วมือหรือที่มือด้วยนะฮะครับ
อืม
ค่ะค่ะอย่างเคสที่เสียชีวิตเองเนี่ยอย่างน้องเองเขาก็เริ่มจากอาการปวดไหล่ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็ไปนวดไปนวดแล้วก็มีการทำเรื่องของท่าบิดคอด้วยสะบัดคอด้วยแล้วก็ต่อมาก็เริ่มขยับไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเหมือนตามอาการที่น้องเล่านั่นคืออาการของการขยับไม่ได้นี่คืออัมพฤกษ์อัมพาตใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ครับแต่ตรงนี้เองน่าจะเป็นเรื่องของไขสันหลัง
อ๋อ
นะครับแล้วก็เส้นประสาทเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นในลักษณะของเส้นเลือดนะครับดังที่ได้เรียนก่อนหน้าไปแล้วนั้นตรงนี้เองก็จะเหมือนกับโรค เส้นเลือดตัน
อื
นะครับคือเป็น
อืม
ม
ค่อนข้างเฉียบพลัน
โอ้
ค่ะ
เป็นค่อนข้างเร็วแต่ว่าอันนี้เนี่ยค่อยๆเป็น ต่อเนื่องเป็น ทีละน้อยทีละน้อยนะครับแล้วก็เผอิญคือไม่ได้หยุดนวด
อืม
แต่ว่าก็ยังเห็นว่ามันเมื่อยเห็นว่ามันปวดมันชาก็เลย
ครับ
อืม
ไปปฏิบัติต่อ
ครับ
อีกหลายครั้งนะครับก็อาจจะทำให้กำเริบแล้วก็ลุกลามไปนะครับ
โอ
อื้ มแล้วก็อาจจะสะสมจนนำมาสู่ในเรื่องของการเสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เห็นว่า
ตรงนั้นผมคง
อืม
ให้ความเห็นไม่ได้
อืมค่ะ
ครับ
นะครับเรื่องที่เสียชีวิตแต่ว่าในลักษณะตรงนั้นเองก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ว่า การไปปฏิบัติในลักษณะดังกล่าวตรงนั้นเองคนที่ ปฏิบัตินะครับ ตรงนั้นเองอาจจะต้องมีไม่ใช่อาจต้องมีความรู้ในเรื่องโครงสร้าง
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านกายภาพทางสรีระนะครับของคนที่รับการปฏิบัติ
อืม
นะครับแล้วก็ผมเรียนย้ำนะครับผมไม่ได้ต่อต้านการนวด
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่ได้ต่อต้าน
ใช่ใช่
คนที่ทำกายภาพบำบัดนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ต้องมีความรู้แล้วก็รู้ว่าท่าไหนที่ไม่ควรทำท่าไหน
ค่ะ
จุดตรงไหนที่ไม่ควรกดนะครับ
แล้วก็ต้องถือว่าเป็นคนที่จะต้องมีความเชี่ยวชาญด้วยนะคะอาจารย์
ใช่
ครับ
ครับ
ครับนะฮะครับ
อืม
คงทุกคนก็ คงขี้เมื่อยนะครับก็คงไปนวดแผนไทยกันอยู่แล้ว
ครับ
ใช
นะครับ
อืม่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่อยากเสียเงินก็ดันศีรษะสู้กับฝ่ามือทั้งสี่ทิศแบบที่อาจารย์ธีระวัฒน์แนะนำในวันนี้นะครับผม
ครับถูกต้องเลยครับ
ครับ ครับผมวันนี้ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณฮะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ